สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช ผู้บังคับการสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธี ในฐานะหัวหน้าชุดปฏิบัติการ พี ซี ที ห้า พร้อมด้วยพันตำรวจเอกวรพจน์รุ่งกระจ่างพันตำรวจเอกจักราวุธคล้ายนินผู้กำกับการวิเคราะห์ข่าวและเครื่องมือพิเศษกองบังคับการสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลพร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปฏิบัติการที่ห้ากองกำกับการวิเคราะห์ข่าวและเครื่องมือพิเศษ ได้ร่วมกันสืบสวนติดตามจับกุมตัวนายสุวัฒน์คำพีระอายุสิบเก้าปีอยู่บ้านเลขที่ สามสิบแปดทับห้า หมู่สี่ ตำบลบึงยี่โถอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดเพชรบุรีที่ สิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงวันที่ สิบสาม มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐานฉ้อโกงและโดยทุจริตนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จทำให้ผู้อื่นเสียหายอันมิใช่การกระทำความผิดฐานหมิ่นประมาทตามประมวลกฎหมายอาญา ชุดลาดตระเวนออนไลน์บก.สืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลได้ออกลาดตระเวนออนไลน์จนเห็นถึงความเดือดร้อนของประชาชนที่ถูกคนร้ายใช้ชื่อ Facebook บัญชีจางหายชื่อบัญชีสุวัฒน์คำพิระชื่อบัญชีบางเวลาโคตรคิดถึงเข้าไปโพสต์หลอกขายเสื้อวงดนตรีคณะขวัญใจ ซึ่งเป็นวงดนตรีแนวอินดี้โฟล์กชื่อดังขวัญใจเด็กแนวอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปัจจุบันสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้เสียหายที่หลงเชื่อเป็นจำนวนมาก ตามแนวทางการสืบสวนเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการวิเคราะห์ข่าวและเครื่องมือพิเศษกองบังคับการสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลทราบว่าตัวการที่ก่อเหตุคือนายสุวัฒน์หรือเพียวคำพีระ เพราะว่าประวัติณปัจจุบันนายสุวัฒน์มีประวัติเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดเพชรบุรีที่ สิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐานฉ้อโกงและโดยทุจริตนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จทำให้ผู้อื่นเสียหายอันมิใช่การกระทำความผิดฐานหมิ่นประมาทตามประมวลกฎหมายอาญา อยู่ในระบบอยู่หนึ่งหมายจับ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงทำการสืบสวนเพื่อติดตามจับกุมตัวมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วเพื่อตัดวงจรการกระทำความผิดโดยสามารถติดตามจับกุมตัวได้ที่บริเวณหน้าศาลาริมคลองภายในซอยรังสิตนครนายก เก้าสิบสาม ตำบลบึงยี่โถอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี ในชั้นจับกุมผู้ต้องหาให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาโดยรับว่าตนเรียนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามเดิมทีประกอบอาชีพเป็นพนักงานคลังสินค้าของบริษัทแห่งหนึ่งย่านคลองเจ็ดธัญบุรีแต่เนื่องจากงานที่ทำขณะนั้นหนักและได้ค่าตอบแทนน้อยไม่พอใช้จึงได้ลาออกแล้วหันมาขายเสื้อวงคณะขวัญใจซึ่งเป็นวงดนตรีแนวอินดี้โฟล์กซองชื่อดังที่ชื่นชอบประกอบกับกระแสความฮิตของวงดนตรีคณะขวัญใจขณะนั้นกำลังมาแรงตนจึงเห็นช่องทางทำธุรกิจช่วงแรกที่ตนทำมีการส่งสินค้าให้กับลูกค้าจริงจนเมื่อช่วงปลายปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ตนถูกพ่อค้าอีกรายซึ่งตนมักจะสั่งเสื้อวงคณะขวัญใจเพื่อโพสต์ขายหากำไรโกงจนไม่สามารถส่งของทำให้สูญเสียเงินที่สะสมมาเกือบหมดตัวจึงไม่มีเงินทุนที่จะสั่งซื้อเสื้อมาขายเพื่อหากำไรจึงคิดและเริ่มหาภาพเสื้อวงคณะขวัญใจที่มีบุคคลอื่นโพสต์ขายในกลุ่มอื่นในลักษณะเดียวกันมาโพสต์ขายในกลุ่มคณะขวัญใจซื้อขายโชว์แลกเปลี่ยนความรู้ในกลุ่มคณะขวัญใจ Collectible ในราคาที่ถูกกว่าจนมีผู้เสียหายหลงเชื่อเห็นว่าได้กำไรที่ไม่ต้องลงทุนจึงทำเรื่อยมาเมื่อมีการโพสต์ประจานตนก็จะเปลี่ยนชื่อ Facebook แล้วกลับมาก่อเหตุอีกวนซ้ำไปเป็นเวลากว่าหนึ่งปีจนมาถูกจับกุมที่ผ่านมาก่อเหตุมาตั้งแต่ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผู้เสียหายหลงเชื่อเดือนละกว่า ยี่สิบ คน ความเสียหายต่อหนึ่งรายประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บาทถึง สี่พัน บาท มูลค่าความเสียหายรวม ห้าแสน บาท ทั้งนี้ผู้ก่อเหตุรู้สึกสำนึกในความผิดที่ได้กระทำกราบขออภัยผู้เสียหายที่ตนเคยก่อเหตุและจะพยายามทยอยโอนเงินที่ก่อเหตุชดใช้คืนให้โดยเร็วและสัญญาว่าเมื่อเสร็จสิ้นการถูกดำเนินคดีจะกลับตัวเป็นคนดีของสังคมทำอาชีพสุจริตอื่นแทนโดยขอให้คดีของตนเป็นตัวอย่างให้คนที่คิดจะหลงกระทำความผิดว่าถึงอย่างไรเมื่อกระทำความผิดต่อสังคมแล้วสุดท้ายไม่นานก็หนีไม่พ้นโทษที่ได้กระทำเพราะอย่างไรเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถสืบสวนติดตามจับกุมได้อย่างแน่นอน จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้นำตัวผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวนสภ.ชะอำภูธรจังหวัดเพชรบุรีดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ตำรวจตำรวจตำรวจ
อะไรคะ
ชื่ออะไร
ตำรวจตำรวจใจเย็นใจเย็น
ชื่ออะไร
ไม่
ตำรวจตำรวจ
ก็รู้ว่าตำรวจแล้วทำไมอะคะ
เออแล้วถ้าไอ้อะไรนะไอ้เราชื่ออะไรนะ เราชื่ออะไร
สุวัฒน์นะ
เกียวค่ะ
สุวัฒน์นะ
ชื่อเพียวครับไม่ใช่พี่
สุวัฒน์ไหมชื่อจริงชื่อสุวัฒน์ไหม
ไปแล้ว
ไม่ไม่มีหมายจับมามาแสดงหมาย
อ่ะ เราสุวัสดิ์
คุณแม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คำพีระไหม
อ่า
มีน โทรศัพท์มาถ่ายรูปไปดิ
สุวัสดิ์คำพีระไหม
เออเออ
เอ๊ะ
โทรศัพท์ถ่ายรูปไปดิ
ถ่ายไว้
ถ่ายรูปไว้หมดเลย
สุวัฒน์อ่าสุวัฒน์
นี่นั่งนั่งก่อนได้ไหม
รถด้วย
ใจเย็นใจเย็นถ่ายไว้ถ่ายไว้เอาเบื้องต้นนะครับ
ไม่ไม่นี่แหละน้องสุวัฒน์ไหม
พี่แสดงบัตรให้ผมดูด้วยครับ
เอาดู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 บัตรตำรวจดูครับ
ครับพี่ครับ
เอาดูดูถือไปดูให้ชัดเจนครับผม
รบกวนนิดนึงรบกวนนิดนึง
อันนี้มาจากไหนคะเนี่ย
อยู่สืบสวนนครบาล
ผมตำรวจสืบสวนนครบาลเอาเบื้องต้นคุณแม่ใจเย็น
มา
สุวัฒน์ไหมล่ะ
เราชื่ออะไร
อ่าสุวัฒน์
สุวัส
ใส่ข้อมือ
ใส่ใส่ใส่
ดิ์
เฮ้ย
อ้าวพี่ทำไมถึงใส่ข้อมือแค่คดีไอ้นี่พรบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอยู่เฉย
เอ๊ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่
ใจเย็น
อยู่เฉย
แม่ก็ต้องทำตาม
ใจเย็นใจเย็น
อ่าเดี๋ยว
กฎหมาย
ไม่ตามกฎหมายแต่
เดี๋ยวย้าย
ฟังก่อน
เดี๋ยว
ไป
ฟัง
ไม่ใช่จับน้องหนูเรื่องอะไร
ได้ได้ได้
ไม่แต่เขา
ฟัง
เมียมายืนถ่ายมาที่ถ่ายคลิปนี้
บอกว่าเขาจะติดต่อกลับมา
เร็วเลย
ฟังฟัง
เราฟังฟังเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านหมายศาลให้ฟังก่อนนะครับ
ถ่ายคลิปไว้ถ่ายคลิปไว้
หมายจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
อ่า ฟังให้จบก่อน
ค่ะ
ที่หนึ่งเจ็ด
เดี๋ยวเรา
โอเคโอเคโอเครู้เรื่องพี่
ทับสองห้าหก
ผมชื่อเอกสิทธิ์คำพีระครับ
วันที่สามมกราคมหกห้านะครับ
พี่ชายน้องผมครับคนที่นี่ครับพี่
ด้วยนายสุวัสดิ์คำพีระเราไหม สุวัสดิ์คำพีระเราไหมใช่นะนะครับ
ผมไม่มีคดีอะไรพี่
กระทำผิดฐานฉ้อโกงนะครับ โดยทุจริตนำเข้าฟังฟัง
ไม่แล้วทำไมต้องใส่กุญแจมือ
เฮ้ย
ฟังฟัง
อ่านไป
โดยทุจริตนะครับ
แล้ว
อ่าฟัง
นำเข้าความผิดฐานฉ้อโกงรถไปก็ได้นะ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับพี่
ครับ
เดี๋ยวแป๊บแป๊บนึง
เมนไปเอาโทรศัพท์มาถ่ายแม่แบตหมด
และโดยทุจริตนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนและปลอม
ถ่าย
พี่เอารถจอดแอบไปผมเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จทำให้ผู้อื่นเสียหายอันไม่ใช่กระทำความผิดฐานหมิ่นประมาทตามประมวลกฎหมายอาญานะครับ
นั่นออกมา ไม่แต่อันเนี้ย
นายสุวัสดิ์คำพีระเลขประจำตัวประชาชนหนึ่งหนึ่งสามเก้าเก้าศูนย์
อันเนี้ยมีคนอ้างอิง
ศูนย์สี่สี่
เดี๋ยวก็ไปประกัน
เจ็ดแปดเก้าเก้า
ไม่มันมีคนอ้างอิงของลูกชายอ่ะคุยแล้ว
เรานะ เราไหม เราชื่อสุวัสดิ์คำพีระไหม แจ้งสิทธิ์นะฟังเรามีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้
เดี๋ยวแป๊บนึงอันนี้ก่อน
นะครับถ้อยคำให้การของผู้ถูกจับกุมอาจใช้เป็นพยานหลักฐานในการพิจารณาคดีเรามีสิทธิ์ที่จะพบและปรึกษาทนายหรือผู้ซึ่งจะเป็นทนายความเรามีสิทธิ์ที่จะแจ้งแจ้งให้ญาติหรือผู้ซึ่งไว้ไว้ใจทราบ นะครับถึงการถูกจับกุมสามารถดำเนินการได้ตามสะดวกและแต่กรณี
งานตำรวจแห่งชาติ ครับผม
เดี๋ยวเจอกันที่นู่นนะคะ